เจออันดับที่193กับ471สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม
Battle is life. You have no idea.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BRR_Gaming Chanel ครับผม วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยครับผม ในเกม RV โหมด Carano นะครับ วันนี้ผมมา ทดลองไมค์นะผม
Master of the secret martial art.
พอดีสั่งไมค์มาครับผม ไมค์อะไรนะเขาเรียกว่าไมค์ไลฟ์สด ก็เลยมา sample ไมค์ดูนะครับผมว่า ไมค์จะตัดเสียงรบกวนไหมนะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด like กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับผม combo อะไรผมยังไม่ได้รู้นะยังไม่ได้คิดไว้เลยนะ ชนะไปก่อนผมคิวเลนแบกนะ มวย2ดาว
What is my target?
สบายแล้วครับผมเรา ได้มวย2ดาวนะ จัดเป็นคอมโบลูกผสมไปก่อนนะ ทีมนี้เขาลงหมากตัวเดียวนะผม ไอเทมเขาไม่ดีนะ
Fire.
ชนะไปต่อเนื่องไปก่อนนะฟลอเรนติโนมานะ ฟลอเรนติโนมา
Door to another dimension.
จัดไป3นอร์แมนก่อนนะผม
Shall I compare thee to a summer's day?
ตัวแบกของเรามาแล้วนะ จัดเป็น9เมตรดีไหมนะ หรือว่าจะเป็น 8S นะ
The door to another dimension opens. Now!
ดูว่าจะเอาเป็นคอมโบง่ายๆดีนะครับผม เพราะว่าเรามัวจะเล่นหลายคอมโบนะแต้มไม่ขึ้นเลยนะเหลือเท่าเดิม500แต้มนะ ว่าจะเก็บให้ได้สัก Conqueror สัก 1,000 แต้มนะผม ไม่มีเวลาเล่น item มาแล้วครับ อาจจะไปเป็น Battle Mage นะผม6 Battle Mage กับ3 Demigod ครับ
Outlet. Battle is Outlet my fist.
I will stop at nothing.
ฟอเรนติโนไปอีกหนึ่งตัวครับ
Shall I compare thee to a summer's day?
เวเรสเราน่าจะไม่ได้ใช้หรือเปล่านะครับ เวเรสเราไม่ได้ใช้นะผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม คิวเรนฝั่งนั้น มวยว่าไง ฟรานโนหันมาแทง เปิบเหลือ 1-4 นะครับ ลบไป10แล้วผม เรามีฟรานติโน2ตัวนะครับ อันนี้แล้วกันครับผม ให้ รอเรียวนะผม
Aim. Fire.
I feel I am the Ghost Walker.
อลิสมานะ ขาดอีก4
Do you need a friend?
ใช้เป็น4นอร์แมน2 support ไปก่อนครับ ฟรานติโนเรามี2ตัวนะผมน่าจะไม่แพ้นะผม หรือเปล่าครับโอ้โหแต่วิราเขา สะบัดเอาสะบัดเอานะผมฟรานติโนแทง ดีนะว่าแทงทันนะไม่งั้นตายโหงกันหมดนะเอ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย เกือบแห้วนะผม รอเรียวมา2ตัวนะ
I feel alive.
จัดรอเรียวไปหนึ่งตัว
Mercy's only for the deserving.
Kneel before your
นี่ให้รอเรียวนะผม หาจะเตะไม่ได้ใช้นะ มวยพักไว้ก่อนนะผม จัดฟลอเรนติโนไป2ตัวครับ
To a summer's day.
เมื่อกี้เกือบแห้วนะผม โอ้โหสมุดเขียว2เล่มนะผม เกินไปฟลอเรนติโนอีก2ดาวฟลอเรนติโนแทงหน่อย โดนหาเตะโร่นะครับ แต่ว่ารุมอยู่รุมหรือเปล่าโอ้โหหาเตะเฮ้ยโอ้โห สมุดเขียว2เล่มนะ6 Battle Mage ที่เราจะใช้นะครับผม อ้าวชิบหายแล้วอัพเกิน6 Battle Mage ที่เราจะใช้ก็จะมีนี่ครับผม รอเรียวครับแรนะครับตู่เลนนะครับผมลิเลียนาครับแล้วก็ อะไรนะดิแลก เราจะใช้5ตัว นะครับผม แล้วก็พวกมาจิสเตอร์ไปอีก1ตัวนะ พวกของมาจิสเตอร์ไปอีก1ตัวครับผม6ตัวนะ แล้วก็จะลงเป็น อิลูเมียไป1ตัวนะผมเป็น3เดมิกอสผมเป็น7ตัวครับ อีก3ตัวก็อาจจะเป็น
I'll let my fist do the talking. My time to shine.
อีก3ตัวก็นะ อาจจะเป็น3ปีศาจนะครับผม มาหลอดวีด้านะครับหรืออาจจะเป็นเพต้าอนาคอส แล้วก็ม้านะครับผม ดูสถานการณ์ก่อนนะ ยังขาดตัดเลือดกับ สร้อยนะผม ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะครับ สมุดเขียว หายาเตะ ผมว่าให้รอเรียวน่าจะคุ้มสุดนะครับ รูดรัว รอบที่11ครับผมคะแนนเหลืออยู่97นะผม เขามีตัดเลือดนะครับเฟรจิโน่ของเราได้แทงไหม เปิบแทงไปหนึ่งที เราเรียวรูดไป มวย เหลือซิลตัวเดียวครับเราเรียวรูดเปิบติดใบไหมไม่ติด แทง ติดเขียวนะครับ โอ้โหสมุดเขียว เอามาผมให้ลิเลียน่านะครับ ลิเลียน่ากับม้านะผม มวยขาด2ตัวนะ รอเรียวกับตัวเลน2ดาวนะมวยขาดหนึ่งตัวนะผม รีหามวยดีไหมนะ เหลือ22ตัวไม่มีใครเล่นมวยเลยนะครับ ไม่มีใครเล่น Battle Mage นะผม เจอทีมที่2ครับผม มวยยกรอฟรานติโน่ไปหนึ่งทีครับฟรานติโน่ว่าไงแทง โดนแทงข้างหลังนะแต่เราเรียกรูดอยู่แทงฟรานติโน่แทง แทงฟรานติโน่ครับจะตายก็ไม่ตายครับเด้งเลือดสู้นะ ซื้อวีร่าไว้ก่อนนะผมเผื่อเปลี่ยนไป3ปีศาจนะครับ
No matter how strong the wind, they will not be.
เดี๋ยวขอเลเวล8ก่อนนะผมจะรีหามวยนะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะ เขามีเทลนะผม แทง บริโนแทงก่อน แทงไม่แทงก็แกว่งดาบไปมา งานเข้าแล้วบริโนเข้ามาแล้วครับ เลือดเราน่าจะไม่พอครับแทงก่อนไหมไม่ได้แทงครับผม มัวแต่แกว่งดาบนะผมไม่แทงสักทีนะครับ มาหลอดมานะผม เอ็นเน็ต ผมว่าจะเอาแค่นั้นพอนะเอ็นเน็ต มาหลอกลงไปช่วยตัวหนึ่งครับผม จะได้โดดไหมนะครับ มาหลอดขอโดดสักหนึ่งทีครับก่อนตายโหงครับ โดดสิโดดหน่อยพวกปึ๊บ ย้อนโดนสะท้อนตายครับผม เหลือตัวเดียวครับรูดไป ลบไป16นะผม เลเวล8แล้วครับผมจะรีหามวยแล้วนะครับ สมุดเขียว มวย3ดาวครับยังไม่ทันได้รีนะผม
Face the seven incarnations.
มวยชิง3ดาวไปก่อนนะผม
Achieve peace through battle.
อันนี้ผมจะให้มาหลอดดีไหมนะครับ สมุดเขียวมาหลอดนะครับ 4บัตเมตไปก่อนครับผม มวย3ดาวนะครับผม มวยน่าจะงัดรัวๆนะครับ หลวงพ่อบิณฑบาต ฟลอเรนติโนน่าจะได้แทงเลยนะครับ เรายัง ขาดสร้อยนะผม โอ้โหม้ามานะ ม้ามาไวจัดนะผม ผมเอานี่ออกเราลงม้าได้เลยนะเนี่ย3ปีศาจนะผม ให้ม้าตายเกิดให้ม้านะผม ฟลอเรนติโนกลายเป็นตัวประกอบไปนะ จัดไปครับผม4บัตเมตกับ3ปีศาจนะ มาได้โดนไหมพวก เปิบ มาโดนเป่านะผม โอ้โหตายเลยนะแรงจัดเพต้านะผม แต่ว่ามีกรอเกิดนะผม บัตรเมตนะผมเอามาทำไมเนี่ย ดูว่าจะลง ไม่ต้องลงก็ได้3 เมตรนะ เพราะว่า ไม่ต้องเอาบัตรเมตรเราก็ได้3 เมตรนะผม เราไม่ได้เล่น9 เมตรนะ หรือว่าจะเอาโอเมนมาแทนฟลอเรนติโน่นะผม เพื่อให้ม้าได้ติดขวานนะ งั้นเอาคลิไว้ด้วยครับ มาหลอดได้โดดไหม มาหลอดโดดเลยไหม ฟาดไปหนึ่งทีก่อนโดด นาคอสครับ นาคอสรัวจัดนะผม มาโดดโอ้โหตายก่อนครับไหวไหมมาบืบ บืบ บืบบืบโดดโอ้โหอะไรครับเนี่ยโดนสะท้อนตาย เหลือจะเชื่อครับ
The door to another dimension opens.
มาหลอด2 ดาวครับผม ขาดอีก2 ตัวนะครับ หลวงพ่อเราไม่ได้ใช้นะผม ผมเอามาหลอดมายืนกับ อันนี้ดีไหมนะ ให้รอเรียวนะผม ดูจะให้มาหลอดไปเลยนะผม6 Battle Mage กับ3 Demigod นะผมเอ้ยกับ3 Demon นะครับ มาหลอดโดนเลยเปิบ เปิบ เปิบไปอีกหนึ่งที โอ้โหม้าทำไมตายง่ายซะเหลือเกินนะ ม้าตายง่ายจัดนะผม ม้าโดนอะไรครับเนี่ย
Door to another dimension opens. Now!
เพราะว่าตัวดาซี่เราจะต้องใช้เหมือนกันนะผมลงไปให้ครบนะ
This is the source of all power.
Water is the origin of all
Achieve peace through battle.
อยากได้ทอยสักหนึ่งชิ้นนะครับผม รอบที่19คะแนนเหลือ77นะครับ โอ้โหปริจโนแทงมานะผมจะไม่ตายครับ มาหลอดขอโดดอีกหนึ่งทีครับโดดเบิบ ตายเลยนะผมโดดหนึ่งทีนะครับ จุกๆไปครับ มาหลอดกระโดด2 ที 20,000นะดอกละ10,000อยากได้ทอยทั้งหนึ่งชิ้นนะครับขอแล้วก็ขอสร้อยด้วยได้ไหม สร้อยกับตัดเลือดให้คุณแม่นะผม ไม่มานะ เทือนหน้าเราจะอัพเป็นเวล9แล้วนะครับ แทนหลวงพ่อจินหน้าไม่ได้ครับ ขอตัดเลือดกับสร้อยได้ไหมนะครับ ไม่ได้นะครับ ใจดำแล้วเกินนะครับ มาหลอดในหนึ่งตัวครับผม เพต้ามา อัพเลยนะครับ
This is the source of all powers.
ลงแทนเพต้าไม่ได้นะครับ ถ้าลงแทนโอเมน
Water is the origin of
ไม่ได้เหมือนเดิมนะ
Battle. The door to another dimension opens.
คุณแม่อยู่ไหนนะครับ
Door to another dimension opens.
Don't worry.
ลิเลียน่ามานะผม โอ้โหมาโดนสตันแล้วนะ ตายโหงไปแล้ว มาเราไม่มีทอยนะ มาหลอดเขาโดดหนึ่งทีได้ไหม ปึ๊บ มาเมื่อไรจะดีดพวก
Don't worry. I won't bite.
ไม่มีทรอยนะโดนเขาดีดก่อนนะ ตัดเลือดมาแล้วนะผม คุณแม่นะผมเรารอแค่คุณแม่นะ ลิเลน่ามาถึงก็2 ดาวเลยนะผม
Go on. Amuse me. Water is the origin of all life.
4 Battle Mage เราไม่น่าขายหลวงพ่อไปเลยนะ
Face the seven incarnations.
ใบ มาหลอดกระโดดไปหนึ่งทีนะ โอ้แต่ว่าโดนเทลยิงสตันเลยนะผม ไม่ได้กระดิกเลยนะครับ ปึ๊บบอลเกนกี่ครับผม เจอเทลสตันนะครับ งานเข้าแล้วนะครับ ผมว่าบอลกินกี่ต้องแบ่งให้ลีเลียน่าสักลูกหนึ่งนะผม เราต้องการคุณแม่นะครับ
I can bench press 40 gold bars. Achieve peace through battle.
Water is the origin of all life.
ไม่ได้6 Battle Mage นะ เหลืออยู่6บ้านนะผมเหลืออยู่5บ้านนะครับขอบอลเกนกีจากลีเลน่านะผม บอลเกนกีออกไป1โลกนะครับโอ้โหเบิ่มไปไหนครับเนี่ย บอลเกนกีสักโลกไหมย้อนซอยอยู่นะครับ ตูม เรียบร้อยครับผมแตกไป1บ้านนะครับ1 2 3ต้องให้ลีเลน่าแบกนะครับ ต้องการดาซี่นะครับ ไม่ต้องการดีแลก เอาได้ของนะผม แต่ว่าของเน่านะ
What is my target?
คุณแม่มานะครับผม มาพร้อมกับม้าด้วยนะ
Power and glory shall be mine.
ใส่ไม่ทันนะผมให้มวยไปก่อนนะ มาหลอดโดด ตูบ หมึกไม่ตายนะแต่ว่าเจอบอลเกนกิ เราไม่มีทรอยนะผมม้าเลยไม่ได้ดีเลยนะ ม้า สู้หน่อยพวก ยังไม่แตกครับผม โอ้ย คุณแม่มาแล้วแต่ยังไม่มีสร้อยให้นะ ดีแหลกมานะผม ดีแหลกก็มาช้าเหลือเกินนะ คุณแม่ได้บึมไหมนะถ้าเอาสร้อย สมุดเขียว แล้วก็ตัดเลือดนะผม ส่วนอันนี้ให้ลิเลียน่านะให้ยืนติดกับคุณแม่ไว้นะ กรอกเกิดให้มาหลอดนะ ขอสร้อยได้ไหม ไม่ได้นะผม แรงเบเกอร์แล้วอ่ะ เรายังสลับไม่ได้นะครับผม เพราะว่า เรา ลงหมากไม่เต็มนะผม น่าจะได้แค่นี้ครับผม หวังว่าจะยังไม่แตกนะ เอาคุณแม่ได้เบอร์นะผมโต้มไปหนึ่งที ขอเบอร์ไปหนึ่งทีได้ไหม หมาโดนอะไรตายเนี่ยบอลเกนกินะครับ เหลือเทนนะครับเบิร์มไปหนึ่งที อ้าวเอาแล้ว คุณแม่ ได้บึมเลยนะ สร้อยไหมครับผมขอเป็นสร้อยนะให้คุณแม่นะ เอาตัด ผมอันนี้เอาให้ ลิเลน่านะผมอยากจะชมบอลเกนกีนะ คุณแม่เราได้บึมแล้วนะ
The future of Mist Island. Who wants to play a game?
แต่ว่า หมากยังลงไม่ได้ครับผม
Water is the origin of all life.
ลงหมากไม่ได้ครับผม ดันเอาสร้อยให้ปิดอย่างนั้นครับ ทันไหมทันครับ คุณแม่เบิ่มก่อนเปิบ บอลกันกี่ โอ้โหมายังล้มนะครับผม มาเราไม่มีทอยนะครับ มาหลอดโดด เราไม่ครบคอมโบนะครับ หวังว่าม้าจะไม่ตายอ้าว เหลืออยู่10 แต้มนะผมอย่าเพิ่งแตก ไม่ครบคอมโบ ที่3นะผม ขออีกสักหนึ่งเทิร์นก็ไม่ได้นะ จะได้เป็น6 Battle Mage นะผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ